กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมเฮียจ่อยนะครับ วันนี้เราพบกันในเกม Jurassic Kingdom หรือว่าเกมไดโนเสาร์ของค่าย PG นะครับผม วันนี้มีทุนมาอยู่ 500 บาทนะครับ วันนี้ขอกำไรไม่เยอะ1,000 2,000นะแต่ได้เลิกละ แต่อยู่ที่ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้ขอเริ่มต้นที่ bet 5 บาทแล้วกันเนาะยาวไป ฟอบ เจมา10มาวายต่อ มาไหมเค คูณ3แล้ว ตอนแรกก็บวกมา50 บาทแล้ว อึ๊บ อย่างเงียบสิอึ๊บ ยาวไป10เคต่อได้วายแล้ว นกกระยางเต็มเครื่องมาคูณ
กูนึกว่าเจ๋ง
เอ้ย วายต่อโอ้โหมีวายช่อง2แล้วมีต่อไหม คูณ5แล้ว บวกไปอีก97 บาทครับตอนนี้ ยาวๆกันไปยาวๆกันไป ชึบ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
หมดช่องไปทีนึงโอ้โหวายเต็มเลยข้างหลัง โอ้โหมันไม่มาอยู่ข้างหน้า มาอะไรซะเยอะแยะขนาดนั้นมาข้างหลัง อ๊ฟ นกเต็มเครื่องไปที เคต่อคูณ2แล้ว โอ้ยไม่ติด A ไหม ชุบ เอาได้นกแล้ว9 บาทไปทีนึง10ต่อมีนกอีกไหมโอ้โหเป็นเจ ยาวไปครับพี่น้อง อึฟ หมาวายต่อแล้ว ไอ้คอยาวมาไหมไอ้คอยาวไม่มาไหมเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกัน อึฟ อึฟ นกมาไหมเอาเป็น10มาแทนแล้ว นกมาแล้วนกมาแล้ว15 บาท ยาวๆกันไปวันนี้ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะช่วงนี้ก็ ถ้าหาเงินกินเหล้าก็ เข้ามาตามได้เลยนะพี่ เกมนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนี่ไง ค่าเหล้าค่าเบียร์มาได้แน่นอน เป็ดหมุนไป เกมนี้ก็ถ้า free spin นะก็จะมี แบบว่าตัวที่ว่าบวกหมุนฟรีบวกหมุนอ่ะบวกหมุน1 ครั้งอย่างเงี้ย นะแล้วคูณตัวคูณก็จะคูณไปเรื่อยๆต่อการหมุน1 ครั้งครับเน่ๆอย่างเงี้ยครับผมบวกหมุน1ทีเป็น6หมุนนะครับ คูณ4แล้วขอแบบจึ้งๆ ขอแบบปังๆอ่ะ โอ้ยยังไม่ได้สักบาทเลยคุณพระ เหลือ3หมุนเอามา3 บาท หวายต่ออึ๊บ24 บาทครับ คูณ8แล้ว เอาหมุนสุดท้ายว่ายังไง หมุนสุดท้ายโอ้โห ก็ถือว่านะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะของฟรีอ่ะ24 บาทก็เอา ยาวไป เนี่ยไหลนอกให้กูอย่างนี้ดีกว่า วายต่อ A มาไหมเอา A ไม่เป็นไร เอา free spin free spin free spin เอา เสียดายไหม วายโอ้โหเต็มเลย22 บาท หมาพี่น้อง โอ้ยมีบวก54 บาท โอ เคต่อโอ้โหวายช่อง2มาแล้ว วายช่อง2มาแล้ว27 บาท บวกไป50 บาทนะครับโอ้โหตอนนี้750แล้วนะ ทุนเรามา500บวกอยู่ประมาณอยู่ที่200ละ ขอแบบไหลยาวๆไหลยาวๆโอ้โห คิดว่าเป็นตัววาย <laughs> เป็น scatter เอามาสิ มาดี มา10ไม่มา เอามาดิครับพี่น้อง48 บาท800แล้วนะตอนนี้800แล้ว ยาวไป อึ๊บ อึ๊บ เอายาวไปครับ เอาเนี่ยนกเต็ม54 บาทมีวายต่อโอ้โห มีไหม บวกไป135 บาทนะครับโอ้130ดูผิดขอโทษที <laughs> เอา900แล้วอย่าไปหยอง900แล้ว ยาวไปครับ ก็ เช่นเคยนะครับตามประเพณีของเรานะ เข้ามาก็รบกวนนิดนึงช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะ ลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนะครับผมนะฮะ ดอกนี้บวกเป็น159 บาท เราขึ้นมา 1,000 แล้วตอนนี้ทุน งบเราขึ้นมา 1,000 แล้วมีวายต่อด้วย1,100 แล้ว1,100แล้วก็ขออนุญาตขยับ bet นิดนึงนะเป็น bet 10 บาทเลยแล้วกัน ทุนเรามาแล้ว ต้นทุนเรามาแล้ว ต้นทุนเราเอ้ยโอ้โห scatter ตัวเดียว ยาวไป ยาวไป คิวมา ไม่มาไป เดี๋ยว โห bet 10เหมือนจะเงียบเงียบเอา bet 10 bet 10พูดไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลยพูดว่าเงียบไม่ได้เลยคูณ5มาแล้ว อึ๊บโอ้ยไอคอยาวไม่มา ยาวไปพี่น้อง อึ๊บ18 บาท โอ้โห20 บาทไปทีนะครับ โอ้โหวายต่อ โอ้โห ยาวไป บวกมาอีก52 บาทนะครับ ครับ1,200แล้วตอนนี้ เอา24 บาทเคต่อมาสิ บวกมาอีก50ยาวไปยาวไป เอ้ยชบ อ๋ออย่างเงียบสิอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ อย่างเงียบอย่างเงียบ ไม่ค่อยปลื้มนะ เอมาไหมเอมาด้วยโอ้โห วายต่อโอ้โหมีวายแล้วช่อง2 10เต็มคันเร็วแล้ว มาเหอะ บวกอีก85 บาทนะครับ ฮึบ ยาวไปพี่ เอาหวายต่อ มีเชื่อไหมไอ้คอยาว บวกอีก109 บาทนะครับ1,300แล้ว1,300แล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว1,300แล้ว ยาวไว้ มาเห็นมาเรื่อยๆอย่างนี้ผมก็ภูมิใจนะ มาเรื่อยๆอย่างนี้ผมก็เจมา เนี่ยมาเรื่อยๆก็ผมก็ภูมิใจ ไม่ต้องมาเต็มบึ้มหรอกขอบวกที50 60ผมก็ภูมิใจแล้ว อ๋อ ฮึบ ฮึบ เอายาวมา ขอวายได้ไหมโอ้โหวายมาเต็มนี้ อึ๊บโอ้ย โหน่าเสียดาย บวกมาอีก100 1,500แล้วตอนนี้ เอ้า scatter เข้าเฉย โอ้โหเข้าแบบงงๆมา8หมุนเรา ขยับไปที่คูณ2แล้ว เคมาแล้ว8 บาทไปทีหนึ่งมีวายช่อง2แล้วมีวายช่อง2มีวายช่อง3ต่อ มาเหอะ ต่อโอ้โหเสียดายเอบวกมาอีก112 บาทครับ เริ่มต้นที่คูณ3ครับมาไอ้คอยาว ต่อไปดิ เริ่มต้นที่คูณ4ครับ ยาวไปยาวไป เหลือ3หมุน3หมุน ยาวไป หวายต่อโอ้โห100โอ้อีก177 บาท เอาได้หมุนฟรี2ตานี่เนี่ยมันดีตัวนี้แหละครับ free spin เกมนี้ก็แบบว่า ถ้าแบบว่ามันจะมีตัวบวกหนึ่งอะนะก็คือการแบบว่าหมุนฟรี2ตาและตัวคูณก็จะคูณไปเรื่อยๆในการหมุนของเราต่อ1ครั้งนะตอนนี้อยู่ที่คูณ8แล้ว ยาวไป64 บาท ปึ๊บหมุนสุดท้ายว่าไง โอ้โห จึ้งจึ้งวันนี้จึ้งจึ้งบวกไปอีก434 บาทนะครับผม ก็โอเคแล้วนะ ลงทุนไป500ได้กำไรมา 1,400 ก็พอจะได้ค่าเหล้าค่าเบียร์แล้วไปเที่ยวปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะปี นี้อะไรแย่ๆก็ขอให้ปล่อยผ่านไปเริ่มต้นใหม่ที่ปีหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าก็เช่นเคยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดนะจ๊ะขอบคุณครับ